สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะเนาะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มาจ้ามากินข้าวเบียร์แดงเนาะค่ะ ก็มี แจ่วปลาทูน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะเนาะ ก็มีไข่ต้มสองหน่วย กับผัก อันนี้ผักกัน ยายแดงเอิ้นผักกันจ่องเนาะค่ะเนาะ ก็มีหน่อไม้เนาะค่ะ ไอ้เกี๊ยสองสามหน่วยค่ะ แตงพร้อมค่ะ มาจ้ะบ่หลายดอก จากก่อนอื่น ยายแดง ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า อามาจ้ะ อืม นี่ค่ะ เขาไปเขาเอิ้นผักพาย ประมาณนี้ค่ะ ยายแดงก็บ่ค่อยรู้ ว่า อยู่บ้านเอิ้นผักกำจ่องค่ะ แตงเขาแตง อันนี้ลูกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ หน่อไม้น้อย ยายแดงเอิ้นลูกหน่อไม้ มาจ้ะพี่น้องได้อะไรกินจ้ะ ข้าวแลงค่ะ ข้าวตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ บ้านยายแดงเอิ้นข้าวแลงค่ะตอน อืมขออนุญาตบีบพัดลมก่อนจ้ะ จักมันดังเนาะค่ะเนาะ เชี่ยน้อย มาจ้ะมา เขาเอากันนึ่งใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ยายแดงมักไอ้ ลวกผักพี่นะครับลวกผัก เอาไปผักผักนะคะ พี่น้องได้อะไรกินค่ะ มากินโฮมกันได้จ้ะนะ มันใครมีแกงเห็ดก็มากินเด้อจ้า ให้ยายแดงกินน้ำแดง ยายแดงไปเก็บเห็ดบ่เป็นจ้ะ บ่รู้จักซื้อเห็ดเด้อเด้อ แต่ก่อนไปหาเห็ดยายแดงก็บ่รู้จักเห็ดเนาะค่ะเนาะ ยามไปหาเห็ดนี่ก็บ่รู้จักเอาเห็ดข่ามาเต็มน่ะ ยังลากหมู่ แต่วันเป็นเห็ดข่า เห็ดขมๆนะคะเขาบ่บ่กินกัน ยายแดงบ่เคยรู้จักชื่อเห็ดเนาะค่ะ ว่าที่เป็นเห็ด ไข่ต้มเนาะค่ะเนาะ เหมือนก็กินไข่ทอดไปละ อันนี้มันออกขมๆจากน้อยเนาะค่ะเนาะ คนใดเคยกินกัน ที่ว่าขมค่ะเอากินแมงแพทย์อะ กินแมงปลาบงค่ะ นี่ยายแดงมาลวก ลวกโดนแดงมันเลยเปื่อย ก็ว่าลวกโดนก็ น้ำเดือดเดือดเอาลงไปแล้วก็เอา พริกส้มเปียค่ะขึ้นได้แล้วค่ะแต่ยายแดงปล่อยไว้โดนผล ยายแดงไว้เพื่อไว้ ลวกผักคือแดง เล่นโทรศัพท์อยู่ ก็เลย เลยว่าทันได้เห็นค่ะ จ้าเดินก็ คงจะจบอัน จบไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง อัน ติดตามช่องยายแดงนี่เด้อจ้าเด้ออย่าทิ้งยายแดงอย่าป่ายายแดงเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะที่ถ้าเฮ็ดอะไรบ่ดีบ่งาม ขอบคุณค่ะพระคุ้มครองพี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ